สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็ยังมีเรื่องมาเล่านะครับ หายไปนานก็ มีเรื่องมาฝาก แล้วก็มีความเหี้ยๆ ของผู้ถือกฎหมายมาเล่าให้ฟังครับ หลายคนอาจจะ บางคนที่เป็นเพื่อนในเฟซผมอาจจะรู้นะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ คนที่ติดตามผมใน YouTube นะครับ ก็เมื่อวันที่ 5 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ 5 เมษายนนะครับ ผมก็ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ รถมอไซค์ตัดหน้านะครับ มอไซค์ตัดหน้า ผมหักหลบ รถก็เลยตกลงข้างทางครับ เสียหายครับ <coughs> เสียหายทั้งคันนะ ข้างหน้าไปชนตอนะครับ แล้วก็ไม่พลิกนะครับ แต่ตะแคง ไม่พลิก ตะแคง ไม่คว่ำนะครับ ไม่หงายท้องนะ แต่ว่าลงไปชนตอแล้วทีนี้มันตะแคงครับ ก็ผมก็เจ็บอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรมากครับ ไม่มีกระดงกระดูกไม่มีหัก เจ๊นุ่นก็ไม่เป็นไร แต่ก็แขนขานะครับ ช้ำนะครับ เดินไม่ได้อยู่หลายวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับ เดินก็ยังต้องคอย บางทีก็ต้องคอยพยุงนะครับ แต่แรกๆ นี่เดินเองไม่ได้เลย ต้องคอยพยุง <coughs> โอ้ น้ำ ก็เหตุการณ์ก็ <coughs> ผมมาเลนซ้าย ผมมาเลนซ้าย แล้วทีนี้มอไซค์อ่ะ นึกสภาพ คิดภาพตามนะครับ ถนนสี่เลน ผมอยู่เลนซ้ายสุด มอไซค์อยู่เลนขวาสุด ซึ่งเป็นเลนมอไซค์ขี่ย้อนศรนะครับ ย้อนศรของเลนที่สวนมานะครับ ที่สวนมาเลนผมอ่ะ มันเป็นสี่เลนเนาะ แล้วเขาอยู่ขวาสุดเลยครับ คิดภาพตามนะครับ ผมอยู่ซ้ายสุด เขาอยู่ขวาสุด แต่เขาย้อนศร เขามาทางเดียวกันกับผม แต่เขาขับย้อนศรครับ ขับย้อนศรอีกฝั่งหนึ่ง แล้วทีนี้เขา จังหวะที่ผม มันมีรถคันหนึ่งอยู่ฝั่งขวานะครับ รถกระบะอยู่ฝั่งขวา จังหวะผมขับมาช่วงตีคู่นะครับ เกือบจะตีคู่นะ เกือบจะตีคู่ ผมก็ไม่รู้ว่ามอไซค์เขาข้ามมานะ เขาข้ามเลนมาจากฝั่งขวาสุดนะ ข้ามเลนมาครับ จากขวาสุดเลย จะข้ามมาเข้าเลนซ้ายเลนที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเลนที่ผมวิ่งอยู่นั่นแหละ แต่จังหวะรถกระบะคันนั้นบังครับ มอไซค์ข้ามมาเลยครับ จริงๆน่ะ การข้ามถนนน่ะ มาถึงกลางถนนเป็นถนนสี่เลนที่ไม่มีเกาะกลางนะครับ แต่ว่ามันมีเส้นทึบสีเหลืองตรงกลางถนนเลย จริงๆการข้ามถนนน่ะ มาถึงตรงกลางต้องชะลอดูรถนะครับ อันนี้เขาตัดเข้ามาเลยครับ ผมเหลื่อมคันกระบะที่อยู่เลนขวาไปแล้ว กำลังจะเข้าขวาเพราะว่าด้านหน้าเลนซ้ายมีมอไซค์ประมาณ 3-4 คัน ผมต้องเข้าขวาเพื่อจะไม่เข้าใกล้มอไซค์ที่อยู่เลนวิ่งอยู่เลนซ้ายชิดไหลทางครับ ผมกำลังเข้าขวามอไซค์คันนั้นปาดมาเลยปั๊บ จะถึงอยู่แล้วครับ ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละเมตรกว่าๆนี่แหละ จะชนอยู่แล้ว ผมตัดสินใจหักหลบ รถก็ลงข้างทางไปครับ ก็ได้นำประมาณ10 นาทีกู้ภัยก็มานะแต่ไม่ได้รัดเบลต์นะครับ ทีนี้ผมก็กระเด็นเจ๊นุ่นก็กระเด็นแต่ดีที่ผมไม่ได้เป็นอะไรมากนะแต่ก็เจ็บอยู่ มันก็ช้ำมาเนาะโดนกระแทกครับเจ๊นุ่นก็โดนกระแทก ก็กู้ภัยก็ช่วยเจ๊นุ่นออกมาได้ครับ ก็ใช้เวลานานอยู่เหตุเกิดประมาณ6 โมงเย็น ก็ช่วยออกมาได้ก็มืดนะครับ ฟ้ามืดเลยแล้วทีนี้ ผมกับเจ๊นุ่นแล้วก็แม่ผมก็พานั่งรถกู้ภัยไปโรงพยาบาลทีนี้รถก็ยังตะแคงอยู่ตรงนั้นนะครับยังไม่รู้เรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องนะว่าเขาจะจัดการยังไงเพราะว่าผมก็พยายามโทรหาประกันหาเบอร์ติดต่อประกันติดต่อได้ผมก็วุ่นๆไปโรงพยาบาลก็วุ่นไปยื่นบัตรยื่นอะไรเจ๊นุ่นก็เข้าไปเอ็กซเรย์ผมก็ต้องตามเข้าไปด้วยครับทีนี้คู่กรณีมานะตอนอยู่ห้องฉุกเฉินครับมาแสดงตัวว่าเขาเป็นคนตัดหน้าเอง นะครับ ทีนี้มันดึกเนาะ ก็ยังคุยกันอะไรได้ไม่เยอะ เจ๊นุ่นก็ยังอยู่ห้องฉุกเฉินอยู่ เอ็กซเรย์เสร็จอยู่ห้องฉุกเฉิน อ๋อ ใส่ยางอะไร ทีนี้ก็ทางพี่ชายผมครับ ที่เป็นทนายก็ขอเบอร์ขออะไรไว้ ถ่ายบัตรไว้ ถ่ายบัตรประชาชนไว้ เพื่อจะได้เรียกเข้ามาเจรจานะครับ ว่าจะเอายังไงกัน ก็มีการโทรไปถามดูว่าจะเอายังไง แต่ถ้าอย่างว่าเขาเป็นคนตัดหน้าเนาะนะครับ เขาก็ต้อง ถ้าเกิดจะให้ทางผมเนี่ยพูดปัดไม่ให้เขาผิดอย่างเงี้ย เขาก็ต้องมาเยียวยาผมนะครับ กับเจ๊นุ่นนะครับ แล้วก็สภาพรถก็ซ่อมไม่ได้ครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ เป็นเยอะนะครับ หัวเหอข้างหน้าไปหมดนะครับ กระบะเพลาคัสซีคด คัสซีบิด ก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ เอ้า ทำไมมันคายไง อ่ะ พอวันหลังจากวันนั้นนะ คืนนั้นผมก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ตำรวจก็ได้ลงบันทึกประจำวันว่า อ่ะ ผมขับรถมาด้วยความประมาท ผมประมาทตรงไหนวะ ผมก็ขับของผมอยู่เลนซ้ายดีๆ พอผมจะเปลี่ยนเลนขวาปุ๊บ มอไซค์มันตัดมาเนาะ ใครจะไปรู้ว่ามอไซค์เขาจะตัดมานะครับ ตัดมาโดยที่ตัดมาเข้าเลนซ้ายเลยนะครับ มาถึงเลนกลางแล้วเขาก็ไม่ชะลอ เขามาเลย แล้วผมก็หักหลบ แต่ที่จริงอ่ะ ถ้าผมไม่หักหลบอ่ะ มอไซค์ยังไงก็ตายนะครับ คาที่แน่นอน ผมบอกเลย ตัดมาอย่างนั้นนะครับ แล้วจังหวะผมกำลังแซงขึ้นแซงเพื่อที่รถฝั่งขวา เพื่อที่จะเข้าเลนขวา เพราะว่าข้างหน้ามีมอไซค์ ถ้าผมไม่หักหลบยังไงก็ตายนะครับ ไม่เหลือหรอก ตำรวจก็ลงว่าผมขับรถประมาท โดยมีมอไซค์ตัดหน้านะ แต่ว่าผมก็นึกว่า โอเค ถ้าจะปรับนะ ปรับที่ผมขับรถประมาท เขาก็ต้องโดนปรับด้วย เพราะว่าเขาขับรถประมาท แล้วก็แต่ที่จริงอ่ะ เหตุมันเกิดมาจากเขานะครับ ที่เขาตัดหน้าผม มันก็เลยทำให้ผมต้องหักหลบนะ จริงๆ เหตุมันไม่ได้เกิดจากผมโดยตรงหรอกนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ลูกท่านหลานเธอ ผมไม่อยากพูดหรอก ใครไม่มีเส้นไม่มีสายก็จบ ขนาดผมมีพี่ทนายคอยพูดคอยช่วยอยู่ตลอด ก็คนรู้จักแกก็เยอะพอสมควรนะ อย่างฝั่งนั้นก็มีคนรู้จักเยอะครับ แต่ที่จริงมันน่าจะมาคุยมาไกล่เกลี่ยกันนะครับ ว่าเอาไง แต่ทีนี้นะครับ พอนัดมาคุย ตำรวจเนี่ยจี้ให้ผมนัดประกันมา ให้ผมนัด พรบ. มา แล้วก็เอาคนเจ็บมา เอาเอกสารโรงพยาบาลมา แต่ไม่นัดคู่กรณีมา ตอนแรกบอกจะนัดมานะครับ พอไปถึงโรงพักไม่เจอคู่กรณี แล้วก็จี้ให้ผมโทรตามประกัน ผมก็โทรตามประกันมา แต่คู่กรณีไม่มา พอผมบอก อ่ะ เดี๋ยวผมขอเบอร์จากพี่ทนายก่อน เพราะว่าแกมีเบอร์ ผมจะโทรตามให้มาคุยกัน ตำรวจก็บอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่นัดเอง เดี๋ยวจัดการเอง ให้เขาได้มีเวลา มีเวลาปุ๊บแล้วก็หยุดพูด มีเวลาอะไรครับ มีเวลาเตรียมตัว ก็พยายามพูดให้ผมผิดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ให้ประกันทางผมอ่ะเป็นคนจ่ายอย่างเดียว จริงผมก็ถามประกันแล้วนะ แต่ประกันก็บอกว่ามันสู้ยาก มันอยู่ที่ตำรวจว่าตำรวจจะเขียนในบันทึกอะว่าใครเป็นคนผิด ซึ่งประกันเขาก็ไม่มีอำนาจที่จะไปตัดสินว่ามอไซค์นั้นผิดจริงไหมนะครับ แต่จริงๆอะมอไซค์ก็ผิดนั่นแหละที่ตัดหน้าใช่ไหมครับ อย่างนี้ผมไปขับรถตัดหน้าใครผมก็ไม่ผิดดิ ใช่ไหมนะ ก็เรื่องยังไม่จบครับ หลังสงกรานต์เดี๋ยวว่ากันอีกที ตัดมาที่ <coughs> รถนะครับ ยังตะแคงอยู่ ทีนี้ <coughs> ธรรมดาของแต่ละพื้นที่เนาะ ทีมงานกู้ภัยก็จะมีทีมงานรถยกนะครับ ประจำทีมงานนะครับ ทีเนี้ยรถมันตะแคงอยู่ แล้วพี่ชายผมอะไปบอกรถยกว่า เขากำลังจะลากนั่นแหละ แต่ในความเป็นจริงคือเขาจะลากให้มันลูดมาเลยครับ ทุกคนเข้าใจไหม รถมันตะแคงอยู่ก็คือจะลากให้มันลูดมาเลย ไม่ลากลงก่อนนะครับ พี่ชายผมอะไปบอกให้ลากอย่างนี้ ลากให้มันลงก่อน แล้วก็ลากถอยหลังขึ้นมานะครับ รถมันถึงจะเสียหายน้อย ในความเป็นจริงมันก็ต้องลากอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วทีนี้ไอ้รถยกบ้านกวดนี่แหละ มีไม่กี่เจ้าหรอกรถยกบ้านกวดอะ บอกว่าอะไร คุณไม่ต้องมาสอนผมหรอก ผมลากมาเป็นร้อยๆ คันแล้ว เนี่ย คำพูดเนี้ยมันไม่น่าออกจากปากทีมงานกู้ภัยทีมงานรถยกนะ ก็คือ <coughs> ทุกคนเขาก็อยากให้เสียทางญาติผมเขาก็อยากให้เสียรถมันเสียหายน้อยที่สุดใช่ไหมครับ เพื่อที่ว่า บางทีมันอาจจะซ่อมได้นะครับ ก็ไม่อยากให้มันเป็นมาก บางทีการลาก ลูดมาเลยเนี่ย บางที มันอาจจะเสียหายเยอะกว่านะ คุณลากมาเป็นร้อยๆคัน คุณไม่รู้เหรอว่าทำยังไงรถ ผู้ประสบภัยอ่ะผู้ประสบเหตุอ่ะถึงจะเสียหายน้อยที่สุด คุณไม่รู้เหรอ นะครับ ทีนี้พี่ผมก็ขึ้นเลย ขึ้นก็ด่าไปพวกมึงไม่พอใจพวกมึงก็พากันกลับไป เขาก็พากันกลับจริงๆครับ แล้วก็กลับไปโพสต์ หัวหน้ากู้ภัยซึ่งเป็น เพื่อนที่เรียนด้วยกันกับผมนี่แหละ แต่ก็มี เขาได้ดิบได้ดีเป็นตำรวจอยู่ประจำอยู่นี่แหละ เขาก็ไปโพสต์ว่า ทางญาติผมพูดอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้วทำไมคุณไม่โพสต์ ตอน ทีมงานคุณพูดด้วยล่ะ นะครับ บางทีการโฆษณาน่ะ ลงไปในสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ ข้อมูลน่ะลงให้หมดนะคุณก็น่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะเพราะว่าคุณเป็นตำรวจ ลงรายละเอียดให้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดเอาดีเข้าตัวนะครับควบคุมอารมณ์ตัวเอง ใจตัวเองใจเย็นแล้วใจเย็นแล้วจบก็คือจบไม่ต้องมาลงโซเชียลไม่ต้องมาโพสต์มาอะไร นะ ทำไมไม่ลงรายละเอียดว่าทีมงานคุณพูดอะไรก่อนทำไม ทางญาติผมถึงไปพูดอย่างนั้นล่ะ ลงรายละเอียดสิครับ กลัวอะไร กลัวคนมองว่าพวกคุณไม่ดีอย่างนี้เหรอ เอาความจริงมาพูดดีกว่าครับ เวลานั้นขั้นตอนมันเป็นยังไง มันต้องทำไงแล้วไอ้รถยกเนี่ย ถ้าไม่พอใจก็ ทักมาหาผมก็ได้มีการไปโพสต์อีก นะครับรถยกมีการไปโพสต์อีก แล้วน่าจะมีลูกน้องรถยกบอกว่า เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมแม่มันที่บ้าน ก็คือแม่ผมนั่นแหละ ผมถามหน่อยผมเป็นคนเจ็บอ่ะคุณมาเยี่ยมผมดีกว่าไหม ทำไมคุณต้องไปเยี่ยมแม่ผมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่ผมนะ ก็ เรื่องนี้ก็ได้ ผมก็ได้บอก พี่ที่เป็นทนายแล้วแหละแกก็รับรู้แล้ว ก็ขอให้มันมาแล้วกันนะครับ ขอให้มันมาแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ผมต้องไปอัดฟางนะ เดี๋ยวพาไปดูเจ๊นุ่นครับ เป็นยังไงบ้าง ผมไปโรงพักอะ 2-3 ครั้ง ก็ตำรวจก็ไม่นัดคู่กรณีมาสักทีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ พยายามพูดปัดให้ผมเป็นคนผิดฝ่ายเดียว ทั้งๆ ที่เขาเป็นคนตัดหน้าผม ผมบอกตรงนะ ถ้าผมใจร้ายอีกนิดน่ะ ไอ้มอไซค์นั้นตาย แล้วเป็นผู้หญิงด้วย แต่นี้ผมป้องกันเหตุไม่อยากให้ใครหรือว่าคนอื่นหรือว่าคนใดถึงแก่ชีวิต ผมพยายามป้องกันเหตุซึ่งหน้าด้วยซ้ำ ซึ่งผมได้หักหลบ แล้วทรัพย์สินผมเสียหายนะครับ ผมก็เจ็บ แฟนผมก็เจ็บ คุณยังไม่สำนึกอีกเหรอ รถผมเนี่ยน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวคอยดูประกันว่าประกันจะว่าไง ดีที่มีประกันชั้นหนึ่งครับ แต่ทีนี้ตำรวจก็พยายามจะโยนให้ประกันทางผมอะรับผิดชอบอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนอะไรนะ บันทึกประจำวัน เอกสารบันทึกประจำวันนะครับ ผมก็มีเจ็บบ้างนะครับ นี่ ตรงคิ้วนี้ โดนกระแทกก็บวม ตรงนี้แตก แขนก็ ตรงนี้น่าจะโดนอะไรอะ แอร์แบ็กมันลวกครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลวกได้ไง ตรงนี้ก็โดน เนี่ย ฝั่งเนี้ย นี่ ตรงมือครับ แล้วก็มีตรงแขนตรงนี้ ใส่เสื้อแขนยาว ตรงนี้ก็ถลอกนะครับ ตรงขาก็ช้ำ เนี่ยครับ ความเลี่ยของ ไม่พูดดีกว่า คิดเอาเองนะครับทุกคนนะครับ ข้องใจก็สำหรับรถยกนะครับ ข้องใจก็ทักมานะครับ ลูกน้องรถยกด้วยนะครับ ที่ว่าจะมาเยี่ยมแม่ผมนะครับ ข้องใจนี่มาเยี่ยมผมนี่ ผมเป็นคนเจ็บนี่ ผมก็ไม่ได้ว่าผมจะไปเก่งไปประกาศศักดาอะไรหรอก แต่คุณน่ะพูดไม่ถูกนะครับ แม่ผมไปเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ แม่ใครใครก็รักนะครับ เกิดผมบอกว่าผมจะไปเยี่ยมแม่คุณบ้างอะ ได้ไหมอะ เออ มันไม่มีใครพอใจหรอกครับ คุณมาพูดแบบเนี้ย แล้วรถยกไปโพสต์ว่า ดีแล้วที่มึงไม่หงายอยู่กับป่าน้ำ เพื่ออะไรครับ ก็คุณเป็นคน คุณน่ะ น่าจะรับฟัง ฟังความของคนอื่นบ้างนะครับ ไม่ใช่จะทำแบบแต่ตัวเองนะครับ เขาก็พยายามพูดให้ พยายามบอกให้รถมันอะเสียหายน้อยที่สุด คุณบอกว่าคุณลากมาเป็นร้อยๆคันแล้ว คุณลากแบบนี้เหรอ คุณลากเพื่ออะไรครับ คุณลากเนี่ย คุณได้ค่าลากจากใคร จากประกันผมใช่ไหม คุณก็ต้องลากไปโรงพักเพื่อจะไปเอาเงินกับประกันผม นี่ดูเจ๊นุ่นสิ เดินยังไม่หายดีเลย นี่ดูขาช้ำ
ว้าย มาซูมขาทำไม
เป็นยังไงครับ
ร้อนจะเป็นลม
เอาขาดตกบกพร่องอะไร เดี๋ยวมาเล่าคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็นานแล้ว 20 นาทีแล้ว ปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบาย